สวัสดีท่านคณะกรรมการดิฉันนางสาว Kitiyaporn จอมจันทร์วันนี้ก็จะมานำเสนอสื่อการสอนออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชัน LINE CHAT BOT ในรายวิชาระบบบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจค่ะ ในส่วนของวัตถุประสงค์นะคะ ก็คือเพื่อศึกษาถึงประสิทธิภาพของสื่อการสอนออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชัน LINE CHAT BOT ในรายวิชาระบบบัญชีค่ะ 2 ก็คือเพื่อศึกษาถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาที่เรียนด้วยสื่อการสอนออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชัน LINE CHAT BOT ค่ะ 3 ก็คือเพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยสื่อออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชัน LINE CHAT BOT ค่ะ ในส่วนของกลุ่มประชากรตัวอย่างนะคะดิฉันก็เลือกใช้กลุ่มประชากรตัวอย่างซึ่งได้แก่นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 2 คณะบริหารธุรกิจ สาขาการบัญชี ที่เรียนในรายวิชาระบบบัญชี ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 19 คน โดยได้มาจากการเลือกแบบวิธีเจาะจงค่ะ ส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินสื่อนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นการสร้างแบบประเมินจากความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญ โดยให้ผู้เชี่ยวชาญจำนวนทั้ง 3 ท่านนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ ดร.ธนภัทร มั่นคง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ 2 นะคะ อาจารย์สรัญชนกธรรมชัย หัวหน้าแผนกการบัญชีค่ะ 3 นะคะ ก็จะเป็นอาจารย์บุพนีนันทจริยาค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านงานวิจัยค่ะ ส่วนเครื่องมือที่ใช้ประเมินสื่อนะคะ อันที่ 2 ก็จะเป็นการสร้างแบบความพึงพอใจของนักศึกษาค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแบบประเมินชนิดมาตราส่วน การประมาณค่านะคะ โดยจัดเรียงจากความคิดเห็นนะคะ จากมากที่สุด มาก ปานกลาง และน้อยที่สุดค่ะ โดยแทนค่าด้วยคะแนน 5 4 3 2 1 ตามลำดับค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพการดำเนินกิจกรรมนะคะ โดยการสร้างแอปพลิเคชันนะคะ LINE CHAT BOT ด้วยแอปพลิเคชันที่ผ่าน LINE Business ID นะคะ ส่วนขั้นตอนการใช้สื่อนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะให้นักศึกษาสแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะ ในแอปพลิเคชันของ LINE นะคะ 2 นะคะ ก็จะเป็นการใช้คำสั่งเมนูนะคะ เพื่อเริ่มการใช้งานในหัวข้อต่างๆนะคะ 3 นะคะ ก็จะเป็นการศึกษารายละเอียดและพิมพ์ keyword ที่ต้องการนะคะ โดย keyword ที่นักศึกษาต้องการสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นการทำแบบทดสอบนะคะ เพื่อประเมินผลนั่นเองค่ะ และนี่ก็จะเป็นภาพกิจกรรมการใช้สื่อการสอนนะคะของนักศึกษานะคะ ส่วนคลิปถัดไปนะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอขั้นตอนการใช้สื่อการสอนนะคะ ขอเชิญท่านคณะกรรมการรับชมได้เลยค่ะ
พอเข้าไปในแชทแล้วนะคะ เราก็จะมีตัวของสัญลักษณ์ขึ้นมา ซึ่งจะเป็นหน้าตาของเมนูลักษณะประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีบอกในส่วนของจุดประสงค์ สมรรถนะ แล้วก็คำอธิบายรายวิชานะคะ ส่วนส่วนประกอบของเมนูก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ตัว ได้แก่สัญลักษณ์ ซึ่งสัญลักษณ์นะคะ พอคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปนะคะ มันก็จะขึ้นตัวหน้าตาของสัญลักษณ์ของแต่ละตัวขึ้นมา ซึ่งถ้าเราจะ search เป็นสัญลักษณ์ของแต่ละตัวนะคะ ก็ให้นักศึกษานะคะ พิมพ์ รายละเอียดของสัญลักษณ์ที่เราอยากจะรู้เข้าไป อย่างเช่น พิมพ์คำว่าเงินสด พอขึ้นตัวเงินสดมา มันก็จะมีตัวภาพสัญลักษณ์ของเงินสด และคำอธิบายว่าเนี้ยคือตัวของเงินสด อันนี้คือตัวอย่างของสัญลักษณ์นะคะ ต่อไปเราก็จะกลับไปเมนูตัวที่2ค่ะ เมนูตัวที่2ก็จะเป็นตัวแผนผัง flowchart พอเรากดเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นตัวของแผนผังระบบการขายนะคะ การซื้อสินค้า ระบบค่าใช้จ่าย แล้วก็ระบบเงินเดือนนะคะ ซึ่งพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บอย่างเช่นเราคลิกตัวของระบบขายสดเข้าไป พอคลิกตัวระบบขายสดเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นแผนผังในส่วนของระบบขายสดนะคะ เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะคะ พอเมนูที่3ค่ะ เมนูที่3ก็จะเป็นตัวของหมวดรหัสนะคะ ที่จะมีอยู่ด้วยกัน6ตัวนะคะ ก็จะเป็นหมวดรหัสทั่วไป กลุ่มรายงานนะคะ รหัสรายงาน รหัสแยกประเภท รหัสแยกประเภทย่อย และสุดท้ายก็จะเป็นส่วนประกอบของรหัสผังบัญชีค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนบทเรียนนะคะ ก็คือเมนูที่4 บทเรียนก็จะมีทั้งหมด 4 บทด้วยกันหลักๆนะคะ พอกดเข้าไปปุ๊บอย่างเช่น บทที่3ลองกดบทที่3เข้าไป ก็สามารถเข้าไปศึกษาหน่วยเรียนทั้งหมด 4 บทได้เลยนะคะ ในส่วนของบทเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเมนู ที่ 5 ก็จะเป็นเมนูในส่วนของคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ กดเลย คำศัพท์ภาษาอังกฤษก็จะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 4 บทนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์ของแต่ละบทนะคะลองคลิกบทที่ 4 ท้ายนะคะ มันก็จะเป็นตัว Certificate หรือว่าแบบทดสอบลองกดแบบทดสอบ ซึ่งแบบทดสอบตัวนี้นะคะ เราก็จะให้นักศึกษานะคะลองทำ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราศึกษาผ่านตัวของแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะให้กลับเข้ามาในส่วนของการทำแบบทดสอบอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการวัดและก็ประเมินผลค่ะ
ค่ะในส่วนของผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ตารางที่1นะคะก็จะเป็นตารางความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญนะคะ โดยจะประเมินทั้งหมด 4 ด้านด้วยกันนะคะ ซึ่งด้านที่1นะคะ ในภาพรวมนะคะค่าเฉลี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ 4.64 นะ ซึ่งค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ก็จะอยู่ที่ 0.25 นะคะ อยู่ในระดับมากที่สุด ส่วนด้านที่2นะคะก็จะเป็นด้านเทคนิคและการออกแบบนะคะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.49 นะคะ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะอยู่ที่ 0.40 นะคะ ระดับคุณภาพอยู่ที่มากค่ะ ส่วนด้านที่3นะคะ เฉลี่ยนะคะอยู่ที่ 4.57 นะคะ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ก็จะอยู่ที่ 0.25 ค่ะ โดยระดับคุณภาพอยู่ที่มากที่สุดนะคะ ในส่วนของค่าเฉลี่ยรวมของทุกด้านนะคะ ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 4.57 นะคะ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะอยู่ที่ 0.33 ค่ะ ในระดับคุณภาพถือว่าอยู่ที่มากที่สุดค่ะ ส่วนตารางที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นตารางประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนนะคะ ที่มีต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยสื่อการสอนนะคะ ในส่วนของภาพรวมนะคะ ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 4.48 นะคะ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะอยู่ที่ 0.17 โดยในระดับความพึงพอใจนะคะ จะอยู่ที่มากค่ะ ส่วนตารางที่ 3 กับตารางที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นการประเมินนะคะ ประสิทธิภาพของสื่อการสอนออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชัน LINE Chatbot นะคะ แล้วก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียน แล้วก็หลังเรียนของนักศึกษาค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะ สื่อการสอนออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชัน LINE Chatbot นะคะ ในรายวิชาระบบบัญชี พบว่านะคะ ประสิทธิภาพของบทเรียนที่สร้างขึ้นนะคะ จากการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะจำนวนทั้ง 3 ท่าน พบว่าด้านเนื้อหา ด้านเทคนิค และการออกแบบนะคะ และด้านประโยชน์ของต่อผู้เรียนนะคะ มีคะแนนเฉลี่ยอยู่ในระดับคุณภาพมากค่ะ และมีประสิทธิภาพนะคะ สูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้คือ 80.14 และ 84.36 นะคะ ทั้งนี้เนื่องจากบทเรียนออนไลน์ที่พัฒนาขึ้นได้มีการผ่านการวางแผน และมีการกลั่นกรองจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็แก้ไขและปรับปรุงตามคำแนะนำจึงทำให้สื่อการเรียนออนไลน์นะคะ ที่สร้างขึ้นมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ค่ะ เมื่อทำการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษานะคะ ก็พบว่านักศึกษามีผลการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ ผ่านเกณฑ์ร้อยละ 80 นะคะ คิดเป็นร้อยละ 84.36 ซึ่งสูงกว่าก่อนเรียนนะคะ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 มีผลการทดลองคะแนนเฉลี่ยการทดสอบหลังเรียนในการทดสอบแบบใช้บทเรียนออนไลน์ร่วมนะคะ มีคะแนนสูงกว่าการสอนแบบปกติค่ะ ในส่วนของแนวคิดการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือควรมีการพัฒนาสื่อการสอนออนไลน์ในกลุ่มสาระอื่นๆนะคะ เพื่อให้การเรียนการสอนบรรลุตามวัตถุประสงค์ตามหลักสูตรนะคะ 2 ก็คือเพื่อพัฒนางานวิจัยในอนาคตนะคะ แล้วก็ต้องมีการจัดกระบวนการเรียนการสอนแบบทฤษฎีอื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่น ทฤษฎีการสอนแบบโครงงานค่ะ 3 นะคะ ก็จะมีการพัฒนาสื่อการสอนออนไลน์ให้มีความหลากหลายในการใช้งานวัดผลและประเมินผลนะคะ เพื่อเพิ่มลูกเล่นใหม่ๆ เนื้อหาที่ทันสมัยต่อยุคปัจจุบันนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนมีความสนใจในรายวิชาที่มากดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ